บั้นปลาย เจ็ดสิบเก้า ปีกลายเป็นเศรษฐีชายแดนใต้ บ้านสวนฤทธิ์ ลือชาอดีตดาวร้าย มีทายาท ห้า คน ปิดตัวไม่ค่อยออกสื่อ เปิดบ้านฤทธิ์ ลือชาอดีตดาวร้ายในตำนาน หลังอำลาวงการ เรียกได้ว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากับนักแสดงรุ่นใหญ่ อดีตดาวร้ายชื่อดังอย่างฤทธิ์ ลือชาคุ้มแพรวพรรณ ที่ฝากผลงานไว้อย่างมากมาย รวมถึงได้สำเร็จการศึกษาจนได้เป็นด็อกเตอร์ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงอีกด้วยเรียกได้ว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากับนักแสดงรุ่นใหญ่ อดีตดาวร้ายชื่อดังอย่างฤทธิ์ ลือชาคุ้มแพรวพรรณ ที่ฝากผลงานไว้อย่างมากมาย รวมถึงได้สำเร็จการศึกษาจนได้เป็นด็อกเตอร์ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงอีกด้วย ส่วนทางด้านชีวิตครอบครัวของเขานั้นมีลูกถึง ห้า คนด้วยกัน และแต่ละคนนั้นก็ได้โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วฤทธิ์ ลือชาเข้าสู่วงการการแสดงด้วยการได้รับการติดต่อจากกองถ่ายภาพยนตร์ ให้ช่วยจัดหาสถานที่และอุปกรณ์ในการถ่ายทำที่จังหวัดสระบุรี เนื่องจากเป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่ จึงถูกชักชวนให้เข้าวงการจากพรไพโรจน์ เริ่มต้นโดยการเป็นดาวร้ายจากภาพยนตร์แรก ได้รับฉายาไปในที่สุด ถึงแม้ว่าหน้าตาของเขาจะเป็นที่ดูดุมาก แต่เห็นหน้าดุแบบนี้ แท้ที่จริงแล้วเป็นคนใจดีนิสัยสนุกสนานเป็นที่รักของเพื่อนๆ ไปถ่ายทำที่ไหนก็มักใจดี เป็นที่ถูกใจของบรรดาน้องๆ หากใครเป็นแฟนคลับของเขานั้นจะทราบดีว่าบั้นปลายชีวิตของเขานั้นได้ขอกลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายที่ต่างจังหวัดกับครอบครัว หวนคืนธรรมชาติ ปัจจุบันนอกจากการเป็นนักแสดงแล้ว ยังมีกิจการร้านอาหารชื่อร้านบุญบันดาลที่จังหวัดสระบุรีอีกด้วย และด้วยความที่เขามีชื่อเสียงอยู่แล้ว ทำให้ช่วยดูแลกิจการครอบครัวของน้องสาว ซึ่งเป็นฟาร์มเลี้ยงวัวอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นเจ้าของต้นลองกองที่มีอายุมากที่สุดในโลก อายุที่พิสูจน์แล้ว สองร้อย ปี น่าจะเป็นต้นแรกของประเทศไทย และมีต้นเดียวบนยอดเขาที่บ้านซีโป ตำบลตันหยงมัด อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ทั้งนี้เขามักจะอัปเดตวิถีชีวิตการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย นอนกลางดินกินกลางทราย อีกทั้งไม่เพียงแต่ทำสวนทำไร่นาเท่านั้น เขายังสนใจการเล่นไก่ ถึงขนาดได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาพันธ์ไก่ไทย ส่งเสริมการเลี้ยงไก่อีกด้วย